รดน้ำดำหัว
ลูกหลานมาแต่ไสแน่ล่ะบัดนี้
ขอพรที่บ้านนี่
สิมาขอพรอีหยังกูว่ามีดอกพรกูใส่โอเล่
สงกรานต์ โอ้ย เอาไป
มาเอามาบาน
รดน้ำดำหัวปันใด
มาแต่ไสซุ่มมื้อนี่
อันมาแตานี่ล่ะเอาอยู่เป็นลมพ่อลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
เอา ตานายเจ้าเอา
ฮะ
อย่าพึ่งตาย
อยู่เป็นห่มโพห่มไส้พะนะ กูมันเป็นผีเปรตเนาะเพราะสิไปอยู่ห่มโพห่มไส้
เจ้าเป็นบอกเป็นตาหนายเนาะไอาย
เอาล่ะอย่าหดแห้งไหลกูหนาว
เออ
เอาให้ได้ผัวเป็นร้อยเด้อให้ได้ผัวเป็นร้อย
สาธุ
อยากได้ผัวคือกันดิไอาย
มาอีเท่าๆนี่ โอ้ยโอ้ยมึงเอามาตาใส่อ้อยอยู่นี่ โอ้ยมีตาหมดไหมนี่แม่
เอา
โอ้ย
อย่าเห็ดโอ้ยอุตส่าห์เอามาให้
เป็นหยังจังเบ้าดอกกันอื่นเจ้านี่ โอ้ยหมดเต็มกูอยู่บัดนี่ ว่ามึงสิได้บุญให้ได้บาปเนาะบัดนี้เนาะ แห้งแหบมึงเลย
เอากระใส่ดอกคุณ เอากระใส่
นั่งเฮ็ดติเจ้านี่
บ่ละเอารถน้ำดำหัวเขารถไปหมดแล้วดิ
กูว่าเป็นโฮมโพโฮมไส้แล้วบัดนี้กูเป็น ท่านเป็นเปรต มึงเห็นหยังอยู่
ก็รถน้ำดำหัว ก็รถน้ำ
ดำก็จะมาสิดำโพดดำโพด กูว่าเห็ดมึงบ่ฮู้จักประเภทนี้สิอีประเภทนี้ไง
เอา
มึงจะมารดน้ำดำหัวหยังคักปะนี่เขาหดตานีนี่เขาหดตานีนี่พอแล้ว
เอา ก็แหงมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนาะ
ดำกะดำโพดกูกะไข่ต้นตัวผู้นั้นก็มาดำผู้นี้ก็มาดำจนสิครบพี่ครบน้อง
เอาแหงมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนาะก็เห็นพวกเพิ่น
ไผมากูจะมาคนหดตาหัวกูนี่บ่